สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ MG สี่ นะครับเราจะมีแคมเปญพิเศษให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยผ่อนสบายนะครับหรือว่าจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับเราก็มีให้ออกกับ MG เมกา ชัยพฤกษ์นะครับเราแถมชุดแต่งรอบคันพร้อมประตูท้ายไฟฟ้าให้ทุกรุ่นนะครับหากลูกค้าสนใจนะครับสามารถเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่เมกาชัยพฤกษ์นะครับ ครับสวัสดีครับผมผมมัดนะครับจาก MG เมกา ชัยพฤกษ์นะครับผมวันนี้เราจะมาชมตัว MG สี่ นะครับ Electric นะครับรุ่น V นะครับหรือรุ่น Long Range นั่นเองนะครับรุ่นนี้จะพิเศษอะไรบ้างนะครับจากรุ่นอื่นๆนะครับในตัวของ MG สี่ เองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ฟังนะครับส่วนคันนี้จะพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งลำก้ารอบคันนะครับผมจะมีสเกิร์ตหน้าด้านข้างและด้านท้ายนะครับตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับผมจะมี Daytime Running Light ในตัวนะครับส่วนกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ Adaptive Grille นะครับตัวนี้จะสามารถเปิดปิดได้นะครับซึ่งมันจะระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะฮะส่วนด้านหน้าเองครับถัดมาด้านบนนิดนึงครับตรงนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวด้านหน้านะครับส่วนด้านด้านในตัวนี้นะครับด้านล่างจริงๆอ่ะมันจะมีตัวเขาเรียกว่าเรดาร์อยู่ครับเป็นตัวของอุปกรณ์ เอ ดี เอ เอส นะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเต็มเหมือนกันนะครับ ครับถัดมาด้านข้างนะครับคันนี้นะครับรุ่น V นะครับจะอัปเกรดล้อแม็กขึ้นมานะครับจากเดิมนะครับในรุ่น D กับรุ่น X นะครับจะได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับส่วนตัวนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเลยนะฮะที่จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับอัพไซส์ยางขึ้นมาเป็นขนาด สอง สาม ห้าทับสี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ได้ยาง Goodyear นะครับในรุ่นของ Electric Drive นะครับเป็นยางที่แบบออกแบบมาเฉพาะรถ อี วี โดยโดยเฉพาะนะครับทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการตกแต่งพิเศษนะครับที่ติดตั้งเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของสเกิร์ตด้านข้างนะครับสเกิร์ต sizing ตัวนี้นะครับก็จะทำให้มิติตัวรถครับดูดียิ่งขึ้นนะครับจากเดิมแล้วใน MG สี่ ก็สวยอยู่แล้วนะครับพอติดชุดแต่งเข้าไปเนี่ยมันทำให้ดูสปอร์ตและก็สวยมากขึ้นครับมันจะลงตัวกับตัวกระจกข้างนะครับที่เป็นสีดำในตัวพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับส่วนหลังคารุ่นนี้ก็เป็นสีดำให้อยู่แล้วนะครับผมมันจะเป็น MG สี่ รุ่น X หรือรุ่น V นะครับมันพร้อมหลังคาดำอยู่แล้วนะครับผม ถัดมาด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของที่เพิ่มเติมนะครับจะมีในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะครับที่จะเสริมให้หล่อยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ปิดในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมส่วนเซ็นเซอร์สี่จุดเรายังใช้ได้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จขึ้นมาครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดของไฟท้ายนะครับไฟท้ายของตัวรุ่น MG4 นะครับจะพิเศษก็คือจะมีเส้นสายนะครับตรงนี้จะทำให้โดดเด่นในเวลาเราวิ่งกลางคืนนะครับทีนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นประกอบไทยนะครับที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับจริงๆแล้วตัวเดิมมันก็ใช้งานได้ดีนะฮะแต่ว่าถ้ามันมีที่ปัดน้ำฝนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะดียิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นกล้องมองหลังนะครับจริงๆแล้วก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับสามารถมองได้รอบทิศทางส่วนด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผมไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ครับส่วนภายใน รุ่นนี้นะครับก็จัดเต็มเลยครับว่าจะเป็นเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับซึ่งจะขยายใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมที่เป็นรุ่นนำเข้านะครับ จะสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ touch screen หรือว่าการมองภาพรอบคันนะครับมันก็จะคมชัดยิ่งขึ้นครับตัวนี้พิเศษยิ่งขึ้นนะครับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับสามารถเชื่อมต่อด้วยการแบบไร้สายเลยทีนี้มันก็เรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้เลยครับผมในส่วนของเบาะรุ่น V นะครับก็จะแตกต่างในรุ่นของรุ่น D กับรุ่น X นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเบาะ ทูโทนนะครับแต่ที่พิเศษขึ้นมาก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะเนปป้านะครับซึ่งจะนุ่มและระบายความร้อนได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ MG สี่ นะครับเราจะมีแคมเปญพิเศษให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยผ่อนสบายนะครับหรือว่าจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับเราก็มีให้นะครับผมออกกับ MG เมกา ชัยพฤกษ์นะครับเราแถมชุดแต่งรอบคันพร้อมประตูท้ายไฟฟ้าให้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D X V นะครับผม หากลูกค้าสนใจนะครับสามารถเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ เมกาชัยพฤกษ์นะครับหรือสามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก ห้านะครับผมมัดนะครับหรือจะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ศูนย์เมกาชัยพฤกษ์ได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า ห้า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ